ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสานซี่ลวดใบพัดนะครับ ซึ่งก็มันก็มีเสียงเพลงเนาะผมก็เลย ทำการตัดเสียงออก ซึ่งการสานซี่ลวดจะอยู่ที่การออกแบบนะ ตัวนี้ผมจะใส่ สี่สิบห้า องศาเนี่ย คือรูเดิมของโรงงาน เก้าสิบ องศาเนี่ยคือรูที่เราเจาะใหม่นะครับ ย้ำว่าการสานทุกอย่างอยู่ที่เรา เจาะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นสูตร เก้าสิบ หรือว่า สี่สิบห้า ครับ จากนั้นก็เทคนิคง่ายๆเลยครับ แล้วก็ทำการหมุน ถ้าเราอยากให้ข้างล่างไขว้ไปฝั่งไหนเราก็ หมุนฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็จัดทรงตรงข้างบน มันจะค่อนข้างง่าย ครับ
นั้นเนี่ยเราก็จะ ไขว้ซี่นะฝั่งบนไปทางขวามือชุดล่างไปทางซ้ายมือ ถามว่าเอาเราไขว้อีกทางได้ไหมไขว้ได้ครับ ไขว้สลับกันไม่เหมือนผมก็ได้แต่ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงไขว้แบบนี้เพราะว่าเราต้องกลับไปดูการเจาะก่อนการเจาะ ไขว้สิบสี่เนี่ยถ้าตรงนี้เราใส่สี่สิบห้าใช่ไหม ตัวเนี้ยตรงสองรูตรง ที่ไม่ได้เจาะเนี่ยเราต้องนับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยพอถึงสิบสี่ปุ๊บ สิบสี่อ่ะมันจะเป็นของสี่สิบห้าฝั่งโน้น มันก็จะคือตัวเนี้ยตัว ข้างล่างเนี้ย ตรงข้ามที่มันได้เจาะคือสี่สิบห้าคือคำว่าข้อสิบสี่ก็คือนับรูจุกลมด้วยอันนี้คือที่มาว่าทำไมต้องออกนี้ออกแบบอย่างนี้อ่ามันมันก็มีเหตุผลของมันเนาะ คือเราจะใส่ ไม่ใส่อย่างนี้ก็ได้ก็มันอยู่ที่การเจาะด้วยอ่าครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าสามตัวนี้ถูก เราจะสานได้แล้วก็ขันซี่ลวดแล้วมันก็ตึงแต่ถ้าใส่ผิดคือหลวมนะครับหลวมกับขันไม่ถึง ตรงนี้สำคัญแล้วก็มาดูเนาะ อันนี้คือจุกลมเราเนาะ อันนี้คือรูที่เจาะใหม่สองตัวมันจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่ได้เจาะ ส่วนตัวล่างซี่ลวดตัวล่างตัวนี้ มันก็คือ อ่าตรงข้ามรูที่ไม่ได้เจาะเนาะก็คือนับ ไขว้สิบสี่ก็นับจากจุกลมเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่าเห็นไหม มันจะเป็นสี่สิบห้าพอดี ถ้าสามตัวนี้ถูกมันจะไม่มีทางผิดครับ ของพวก C กับ พวก Suzuki เราจะใช้หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าสามก็สานได้แต่มันจะผูเกี่ยว ถ้าของเวฟ พวก Honda เนาะเราจะใช้หนึ่งห้าสามมันจะพอดี เดี๋ยวเราจะไปต่อกันยาวๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการสานใบพัด ก็ อี พี หน้าเดี๋ยว จะมา สอนตั้งกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ